อยากจะถามประโยคเด็ดเลยนะคะในภาวะโควิดขนาดนี้นะคะคุณหมอมีมาตรการอะไรที่จะ save กับลูกค้าบ้างคะ
โอ้สบายมากเลยเพราะว่าตอนนี้เอาภายในนี้ก่อนเนาะภายในเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยจะถูกสวอปทุกสัปดาห์นะครับอันที่สองทุกคนต้อง ฉีดยา นะครับอันที่สามเนี่ย ที่ห้องทุกห้องเนี่ยเราจะอบห้องด้วยน้ำยาเคมีทุกคืนนะครับแล้วก็ ในระบบความสะอาดที่นี่มันเป็นระดับมาตรฐานโรงพยาบาลอยู่แล้ว เจ้าหน้าที่ทุกคนในนี้ ถ้ามีเราจะเช็คทุกวันนะว่าไปไหนมา เมื่อวานไปไหนมา เช่นเมื่อวานลาแล้วไปไหนมาถ้าไปต่างจังหวัดมากักตัวเลย
อืม
มีเจ้าหน้าที่บางคนขอไปทำงานพิเศษ 2-3 วัน เราก็ต้องถามไปทำที่ไหนไปทำที่เสี่ยงไหมถ้าเสี่ยงคุณกักตัวเลยเพราะฉะนั้นที่นี่
อืม
เจ้าหน้าที่จะไม่กล้าไปไหน
อื
นะครับก็เลยถ้าไปนะถูกกักตัวหมด
ม
นะครับ
ก็มีความปลอดภัยมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่จะมานะคะแล้วทีนี้จะถามว่าเราจะคัดกรองได้ยังไงคะว่าลูกค้าหรือคนไข้ที่มาปรึกษาเนี่ยเขาจะไม่ติดโควิด
อันที่หนึ่งเรามีชาร์ตนะครับคอยซักประวัติความเสี่ยง อันที่สองเราจะมี โอเคเรื่องวัดอุณหภูมิเรื่องอะไรนี่เรื่องปกตินะอันที่สามเนี่ยก็เจ้าหน้าที่ทุกคนเขาจะมา observe แล้ว
อืม
สิ่งที่สำคัญเราก็จะเปิดดูก่อนว่าคุณคือใคร อันนี้ต้องขออนุญาตช่วงนี้นะครับเพราะว่า เราจะเปิด Facebook ดู track คุณก่อนว่าคุณมาจากไหนก่อน
อือฮึ
มาจาก area ที่มันเสี่ยงไหม
เสี่ยงไหมค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้สำคัญ
อือฮึ
แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือว่า ความปลอดภัยของลูกค้าเข้ามาเนี่ยลูกค้าจะได้รับการเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็บางท่านนะครับถ้าเราดูแล้วเนี่ยต้องให้แปรงฟันด้วย
โอ้ว้าว
ให้แปรงฟันด้วยเพื่อว่าเข้าไปในห้องผ่าตัดซึ่งเรา
ค่ะ
sterile หมดแล้วเพราะจะบอกอะไรไว้นิดนึงนะครับ
อือฮึ
คนที่คนไข้กลัวไม่ต้องกลัวครับหมอกับพยาบาลและเจ้าหน้าที่กลัวคนไข้ที่สุดเลย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถึง
กลัวมากเพราะฉะนั้นเข้ามาต้องกรองให้หมดเลยนะครับเราสั่งไอ้ตัว
ค่ะ
swab มาด้วยนะ
ค่ะ
ซึ่งเราใช้มาตั้งหลายเดือนแล้วล่ะเช็คแล้วเนี่ยความแม่นยำเนี่ยอยู่ที่ 80-90% อันนี้เอาตาม reference นะครับซึ่งก็โอเคแล้วล่ะ
ค่ะ
80-90% มันไม่ร้อยหรอกแม้แต่ว่าตรวจ real time PCR มันก็ไม่ร้อย
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นเครื่องกรองนะคัดกรองให้เรา
ก็จะเป็นความอบอุ่นใจนะคะของ ลูกค้านะคะ
ครับ
แล้วก็สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคนสนใจนะคะเดินเข้ามาอยากจะมาปรึกษาเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายไหมคะถ้าเกิดว่าเข้ามาเรียนรู้อยากจะถามอยากจะลองอยากจะทำแต่ว่าอยากจะมาเรียนรู้มีค่าใช้จ่ายไหมคะ
คือโดยปกติแล้ว อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะ ถ้าปรึกษาแล้วเนี่ยมันจะไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพราะถือว่าเป็นการช่วยเหลือ
อือฮึ
คนที่เขาอยากจะรู้เป็นการให้ความรู้
อืม
ทีนี้ บางคนก็คิดว่า ปรึกษาแล้วคิดตังค์ไหม เรา โดยธรรมชาติเขาจะคิดกันนะแต่ที่นี่จะไม่คิดครับ ยกเว้นกรณีว่ากรณีเดียว อันนี้ขอพูดไปเลยนะ
อือฮึ
มีคนมาลองของอะเยอะ
จริงหรือเปล่าคะ
เยอะ
เหรอ
มาลองของ
อือ
ว่า หนึ่งหมอชลธิศ อยากจะดูตัวมันแก่แก่แค่ไหน มือสั่นหรือเปล่า
ไม่สั่นไม่สั่นไม่สั่น
แล้วมาดูข้างในเป็นยังไงดูหมอ
อือฮึอือฮึ
ระดับไหนซึ่งอันนี้ มี
อือฮึ
คนมาลองของก็ลองไปก็ไม่เป็นไร
ค่ะ คุณหมอวิ่งโชว์เลยค่ะ
ครับผม <laughs>
<laughs>
ครับแต่นี้สุดท้ายต้องขอขอบคุณ
ค่ะ
นะครับพี่ดี้ที่มาให้ความรู้ กับประชาชนซึ่งผมถือว่าเป็นพระคุณนะครับขอบคุณที่ พี่ดี้เขาให้ประโยชน์กับสังคมด้วยวิธีของพี่เขาเองคือ
ค่ะ
ความสวยที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย
ค่ะ
ถึงจะเสื่อมก็อยู่สัก120 ปีนะ
โอ้ถ้าคุณหมออยู่นี่ก็ต้องอยู่อะ <laughs>
ครับผม เอาละครับโอเค
ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะวันนี้คิดว่า
เอา
ดี้จะถามแทนใจ
ได้
หลายๆคนได้นะคะให้กระจ่างนะคะกับ ทุกๆอย่างสำหรับเรื่องความสวยและสุขภาพดีนะคะ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะคุณหมอขอบคุณค่ะ
ครับ